เจ็ดครับ สาวน้อยน่ารักมากเจ็ดขวบนะฮะ เสื้อผ้ามาแบบนี้บอกเลยครับว่าวันนี้เธอจะมาจากดอยดอยไหนอะดอยเต่าดอยตุงสักอย่างเนี่ยนะครับเพราะเธอบอกว่าเธอเหมือนนกแลกับเพลงนกแลน้องตุลหมายเลขเจ็ดครับ
สวัสดีเจ้าช่วยเป็นกำลังใจให้น้องตุลตัวน้อยๆด้วยนะเจ้า นกแลก็คือนกแก้วเสียงเจ้าเจ้าเป็นอย่างใดจ้า แต่เจ้ากินข้าวแล้วกาไปไหนกันมาบินหลาลอยลม เจ้าเย็นไม่ได้เห็นหน้า นกแลจ้าข้าหวังเชยชม ปากแดงแก้มเหลืองส้มตัวเขียวปนกลมน่าชมนกแล ชอบเกาะบนกิ่งไม้ไว้กินใบไว้ใน ผักแคบแดงแจ กล้วยไตกับใบผักแขกลำแต่แต่ เป็นดีถูกใจ นกแลก็คือนกแก้วเสียงเจ้าแจ้วบินมาเร็วไว คำแล้วบอดีไปไกลระวังงูใส่กินตับไตนกแล นกแลก็คือนกแก้วเสียงเจ้าเจ้าเป็นอย่างใดจ้า แต่เจ้ากินข้าวแล้วกาไปไหนกันมาบินหลาลอยลม เจ้าเย็นไม่ได้เห็นหน้า นกแลจ้าข้าหวังเชยชม ปากแดงแก้มเหลืองส้มตัวเขียวปนกลมน่าชมนกแล ชอบเกาะบนกิ่งไม้ไว้กินใบไว้ใน ผักแคบแดงแจ กล้วยไตกับใบผักแขกลำแต่แต่ เป็นดีถูกใจ นกแลก็คือนกแก้วเสียงเจ้าแจ้วบินมาเร็วไว คำแล้วบอดีไปไกล ระวังงูใส่กินตับไตนกแล
นกแล
ขอบคุณเจ้า
สวัสดีเจ้าอันนี้นกอะไรจ๊ะ
เจ้า
อันนี้นกอะไรจ๊ะนกฮะนกไม่แล อันนี้นกกระปูด นกนกแลนกแลตุนเป็นเป็นคนที่ไหนเจ้า
เจียงใหม่เจ้า
มาจากเชียงใหม่เลยเหรอคะ
เจ้า
โอ้อยู่ดอยอยู่ดอยอันหยัง
สุเทพเจ้า
เออเอาดอยสุเทพอยู่ในเมืองอยู่ในเวียงครับดอยสุเทพเนาะเอออยู่แถวแถวนิมมานแถวแถวที่มีห้างเอ่อวอร์มอัพกัน <laughs> รู้จักวอร์มอัพไหมฮะ
เจ้า รู้จักเจ้า
เจ้ารู้จักเจ้าไปเที่ยวไปแอววอร์มอัพบ่อยกัน
น้องไปเจ้า
<laughs> รู้จักวอร์มอัพไหมฮะถ้าไปเชียงใหม่เราไปถามดูครับวอร์มอัพคืออะไรนะฮะ <laughs> เก็บไว้เป็นความลับโอ้ เรียนร้องเพลงฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่กี่ขวบตุล
ห้าขวบเจ้า
ห้าขวบเจ้านะฮะแล้วทำไมคิดตัวเองเหมือนพี่ๆวงนกแลล่ะเจ้า ทำไมเหมือน เสียงร้องเหมือน
เจ้า
อืมน่าน่ารักไหมครับ น่ารักไหมจ๊ะ น่ารักเนาะท่านตาจบเต้าแบวมากเลยนะจ๊ะนะคุณ คุณคุณพี่
คุณตาพี่กา
คุณพี่กรรมการ พี่ก้อยเราฟังคอมเมนต์อยู่
จ้ะไม่รู้ใครคิดโชว์ให้หนูจ๊ะตุล
ใครใครสอนใครสอน
คุณแม่เจ้า
คุณแม่แล้วหนูชอบไหมหนูชอบเพลงนี้ไหม
ชอบเจ้า
อ๋อชอบด้วยต้องชมว่าคุณแม่คิดเพลงได้เข้ากับตัวน้องตุลมากนะคะหน้าตาวิธีการโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมาะมันเป็นมันเป็นโชว์ที่แบบ perfect อะ ไม่ว่าจะเลือกนักแสดงมาเสื้อผ้าภาษาการร้องท่าทางมันสมบูรณ์แบบหมดเลยเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะกับเด็กวัยแบบนี้แล้วก็ท่าเต้นก็คือไม่มันจะเป็นอ้าเป็น
อ๋อ
รู้สึกจะเป็นหุ่นยนต์นิดหนึ่งแต่น่ารักแต่ไม่ต้องแสดงอะไรให้มันแบบว่าธรรมชาติหรือว่ามีอะไรมากไปกว่านี้นะคะเพราะว่าเราเอาความธรรมชาติของเด็กที่แบบทำท่าง่ายๆไม่ต้องเอี้ยวตัวเป็นตัว
อ่าฮะ
เอส ไปมาไม่ต้อง
<laughs> เห็นภาพเห็นภาพ
ไม่ต้อง เออไม่ต้องเป็นตัว เอส ไปมาหรือว่าเขย่าเล่าร้อนอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเราอ่ะต้องร้องให้แบบเป๊ะกว่านี้นิดนึงอ่าเราต้องร้องให้มันดูแบบว่ามีหลุดบ้าง <laughs> ดูเป็นธรรมชาติบ้างอะไรอย่างนี้มันอาจจะมีเป๊ะบางคำหลุดเป็นธรรมชาติของตัวตุนบ้างอะไรอย่างนี้อ่าจะได้มีเสน่ห์มากขึ้นโชว์นี้ไม่มีความผิดอะไรเลยนะคะถ้าถ้าจะเป็นโชว์ที่ไม่ชนะคนอื่นอาจจะเป็นเพราะว่าโชว์คนอื่นเขาดูเด็ดดวงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยการเลือกโชว์มาแต่สำหรับโชว์ตุลเนี่ยคือว่าสมบูรณ์แบบอยู่แล้วดีอยู่แล้วถ้าใช
อ๋อ อ่า
่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอันอันนี้ชุดเขาเผ่าอะไรลูกรู้ไหม อันนี้กะเหรี่ยงหรืออะไรฮะมงงวดหน้ามาถ้าตุนมาคอคอนางจะยาวขึ้นนะฮะ
เป็น คอยาวนะ
นางจะใส่หัวเป็นกะเหรี่ยง
เออไม่แน่เขาน่าจะเป็นลานาคอมมินก็ได้เปรี้ยวมาเลยเอ
ใครจะรู้อ่า
ต้องฝากคุณแม่ไว้นะคะ
ครับขอบคุณพี่ก้อยครับขอบคุณน้องตุลด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่เพิ่ง